สวยมาก ชอบมากๆเลยค่ะสีนี้ ของจริงยิ่งสวยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปวิดีโอนี้เราเจอกันในสวนกุหลาบนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอังกฤษ
ตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างคะ ใกล้จะ
ราคาก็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 ขึ้นค่ะ
วาเลนไทน์
ช่วงนี้มันวาเลนไทน์ก็ขึ้นอยู่
ชื่อร้านอะไรนะคะ
ส่วนในบ้านจ้ะ
สวนในบ้านตรง
ส่วนในบ้านตลาดนี้เป็นตลาดเศรษฐีการ์เด้น
เศรษฐีการ์เด้นเหรอ
ชื่อตลาดอะเศรษฐีการ์เด้น
อ๋อ ลงไปคลิปที่แล้วถ่ายร้านนู้นเป็นตลาดโคกกวดเฉยเลย
อ๋อมันมันอาจจะเป็นตำบลโคกกรวดแต่ว่ามันเป็นชื่อตลาดอะตลาดเศรษฐีการ์เด้น
เศรษฐีการ์เด้น
อ่าอันนี้อันนี้ชื่อร้านก็คือสวนในบ้าน ค่ะก็มีไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับมีกุหลาบเชียงใหม่กุหลาบไทยกุหลาบอังกฤษแล้วก็ร้านฝั่งนู้นก็ร้านเดียวกันนะคะ ก็จะแบบมีหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะคะ ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆชมกุหลาบสวยๆของร้าน สวนในบ้านนะคะ สวยมากค่ะ สวย ของจริงนะคะ จะสวยกว่าในคลิปเยอะเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆด้วยนะคะ เป็นกุหลาบที่มีกลิ่นหอมมากค่ะ อยู่ในดงความหอมและความสวยนะคะ ไม่อยากจะออกเลยค่ะ เจ้าของร้านก็น่ารักนะคะ สวย น่ารักแล้วก็ใจดีนะคะ ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะคะเพื่อนๆ แม่ค้าบอกว่า เดี๋ยวนี้เขานิยมให้กันยกกระถางนะคะ ให้คนที่เรารักเอาไปดูแลต่อนะคะ ถ้าให้เป็นดอกแป๊บเดียวก็เหี่ยว ให้เป็นกระถางเลยดีกว่านะคะ อยู่ได้นานนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมาก ดอกนี้นะคะ ป้าเล็กจองไว้อยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กจัดสถานที่เสร็จจะไปเอามานะคะ ถ้ายังไม่ไปซะก่อน สวยมากๆเลยค่ะ ชอบมากๆ เพื่อนๆนะคะ สนใจกุหลาบสวยๆนะคะ ใกล้วาเลนไทน์เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปชมนะคะ สวยมากค่ะ ไปก่อนได้เลือกก่อนนะคะ ถือว่าราคายังพอรับได้อยู่นะคะ ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แบบนี้ ปกติจะแพงมากค่ะ แต่ปีนี้ก็ ถือว่าราคายังพอโอเคอยู่ค่ะ เทียบกับคุณภาพของดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งเป็นดอกกุหลาบที่สวยงามนะคะ เป็นพันธุ์กุหลาบจากอังกฤษ เชียงใหม่ค่ะ ก็คือราคาก็สมนะคะ สมเหตุสมผลค่ะ ชมกันไปยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆ สีแดงนี่ก็สวยมากนะคะ ดอกโตมากค่ะ สองดอกนี้ก็สวยมากเลยนะคะ เห็นแล้วใจละลายจริงๆเลยค่ะ ต้องร้องเพลงฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองไหมคะเนี่ย สวยจริงๆ ทั้งสวยทั้งหอมนะคะ ดอกตูมๆนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าซื้อช่วงนี้นะคะ ก็ทันวาเลนไทน์พอดีเลยค่ะ เห็นน้องเขาบอกว่ากุหลาบเพิ่งมาถึงด้วยนะคะ เพิ่งลงกุหลาบ อ่า เสร็จตอนเที่ยงคืนค่ะ ก็เลยยังจัดระเบียบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยจริงๆเนาะ สีแดงนี้ก็ถูกใจมากๆเลยค่ะ สวยมาก ที่นี่นอกจากจะขายกุหลาบสวยๆแล้วนะคะ ทางร้านเขายังรับจัดสวนด้วยค่ะ ชมกุหลาบสวยๆมาใกล้จะจบคลิปแล้ว ถูกใจกันบ้างไหมคะ ชอบต้นไหน มีไว้ในใจบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ไปที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสวนในบ้านนะคะ สำหรับมือใหม่ที่ซื้อกุหลาบไปแล้วนะคะ วิธีการดูแลง่ายๆ ให้ต้นกุหลาบเราสวยงามเหมือนอยู่ที่ร้านนะคะ รดน้ำนะคะ ช่วงเวลา เจ็ดถึงแปด โมงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับกุหลาบนะคะ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ ให้สม่ำเสมอ ปุ๋ยจะใช้ปุ๋ยคอก ถ้าเป็นปุ๋ยคอกอย่าใส่เยอะนะคะ มันร้อนมันจะทำให้กุหลาบของเราตายได้ค่ะ หรือว่าจะใช้น้ำหมักชีวภาพก็ได้นะคะ กุหลาบของเราดอกบาน แล้วก็ร่วงโรยแล้วนะคะ พอดอกเขาโทรมให้เราใช้กรรไกรนะคะ คมๆ ตัด ตัดดอกออกเลยค่ะ ตัดกิ่งนะคะ กิ่งที่ที่ดอกร่วงโรยแล้วนะคะ ตัดออกไปนะคะ แล้วพอเขาแตกออกมาใหม่ เขาก็จะออกดอกให้เราได้ชื่นชมเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้กุหลาบของเราก็จะสวยและออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ กุหลาบเป็นไม้ดอกที่ชอบแสงแดดจัดทั้งวันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเลี้ยงกุหลาบเราต้องให้เขาเจอแดดทั้งวันค่ะ แล้วเวลารดน้ำก็อย่าลืมดูด้วยนะคะ อย่าให้น้ำขังที่กระถางของกุหลาบเรานะคะ อาจจะทำให้กุหลาบของเรารากเน่าและก็ตายได้ค่ะ ต้องหมั่นดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้ารักกุหลาบ ชมกุหลาบสวยๆกันเต็มอิ่มแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องป้าเล็ก Channel นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ